วันนี้เรามา downtown West Palm Beach ไรอันชวนมาเดินตลาดสด หาที่จอดรถแล้วนะคะ เราก็เลยเดินลงมาดูที่ท่าน้ำนิดหนึ่งนะคะ มาสำรวจลมด้วยนะคะ เพราะว่าไรอันอยากไป kitesurf ตอนเย็น ก็มาดูว่าลมพอไหมนะคะ นี่ก็บรรยากาศที่ท่าเรือนะคะ รอบๆ เป็นเมืองนะ มีเรือลำใหญ่ ๆ มาจอดเทียบท่า แล้วก็มีทัวร์ด้วยนะคะทุกคน มีพยูนด้วย มีให้เช่าเรือพายด้วยนะคะ ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นเกาะพาล์มบีช มหาเศรษฐีเขาอยู่กัน ส่วนใหญ่คนที่เกาะพาล์มบีชนะคะ จะเป็นเศรษฐีเก่านะคะ พวกผู้ดีเก่ารวยมากๆ ไม่รวยจริงอยู่ไม่ได้ อสังหาริมทรัพย์บนเกาะนี้นะคะ แพงสุดๆค่ะ แพงมากๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดกันแล้วนะคะ ก็ต้องข้ามถนนกันก่อน เขามี Fresh Market ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีดอกไม้ มีเครื่องดื่ม มีผักมาถึงก็เขาเริ่มเก็บกันแล้ว เราไม่ได้ดูเวลานะคะว่าเขาเปิดปิดกี่โมง ตลาดสดนะคะมีขายของทุกวันเสาร์ไปจนถึงวันที่ 16 เมษายน เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมง เราก็ไปเช็คข้อมูลมาเรียบร้อย ร้านนี้กำลังเก็บของนะคะ จะเห็นว่าถนนเนี่ยนะคะโล่งไม่มีรถเลย เพราะเขาปิดถนนให้ขายของให้คนเดินซื้อของนะคะ การปิดแผงลอยตอนบ่ายโมงนะคะ ก็จะไม่กระทบกับร้านค้าที่เช่าร้านในบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มาเดินซื้อของกันก็หลังจากเที่ยงไปแล้ว ซื้อผักเสร็จก็มาหาซื้อเสื้อผ้าต่อ พลาดจากตลาดสดก็เลยมาเดินถนน Clementi Street นะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลย มาดูบรรยากาศรอบๆ ช่วงวันหยุดนะคะ ตอนกลางวันว่าเป็นยังไงบ้าง ผู้คนค่อนข้างแน่นนะคะทุกคนเราไม่เคยมาที่นี่ตอนกลางวันเลยนะคะ เป็นอะไรที่ทึ่งเหมือนกัน อันนี้ก็คือป้ายของ Green Market นะคะ เป็นอีเวนต์ ร้านอาหารนี่มีทุกที่เลย Oh, they're still selling here. Let's check it out what they have. It's like weekend market. Ooh, that's cool. I like this stuff. Feel like Thailand เลย เหมือนตลาดที่เมืองไทยเลยนะคะทุกคน เขาปิดถนนให้ขายของ โซนนู้นเก็บไปแล้วนะคะ โซนที่เป็นผักสีเขียวนะคะ ทั้งหลายแหละ โซนนี้เป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับยังขายอยู่นะคะ ปูกระเป๋าสวยมาก The Arts.
Evan would have liked this.
เหมือนสินค้าแฟชั่นที่ไทยนะคะ
มาถึงร้านนี้ก็สะดุดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นร้านที่เอาฟันฉลามนะคะ มาทำเครื่องประดับ ก็มีทั้งต่างหูสร้อยแล้วก็กำไลนะคะ คนขายนะคะเขาไปหาเองที่ทะเลเลยนะคะ เอามาจากทะเลแถวบ้านเรานี่เองค่ะ ทุกคน
เขามีหอยด้วยนะคะ กระเป๋านะคะทุกคน เราเห็นที่ตลาดจตุจักรนะคะแบบเนี้ย โอ้85 เหรียญ
แพงอยู่นะคะเนี่ย ไม่รู้มีคนซื้อไหม
อันนี้เป็นจานชาม อันนี้เป็นเสื้อผ้า Wow, interesting. I never come here before.
Mm-hmm. That's why I wanted to bring them.
Wow, nice. That's a table. Oh no.
บรรยากาศค่อนข้างครึกครื้นนะคะ ผู้คนออกมาเดินซื้อของกัน หลายๆคนก็มาเดินดูเฉยๆ แล้วก็หลังจากเดินเสร็จนะคะ ก็ไปหาอะไรกินกันนะคะ เพราะโซนนี้เป็นโซนร้านอาหาร เราก็หนึ่งในนั้น
ตอนนี้ไลอ้อนอยากกินข้าวนะคะ แต่ให้เราเลือก เฮ้ย ไม่เคยมากลางวันสวยมากเลยนะ
It's like a burger bar, so it's green, so outside look good, right?
Yeah.
You good with that?
The weekend at West Palm Beach is looking good. I like it too.
Yeah.
วันนี้เรามากินข้าวที่คาบุกินะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ขายอาหารญี่ปุ่นด้วย มากับเด็กๆนะคะ Hey นี่ก็คือร้านลูกค้านั่งข้างนอกกันหมดเลยค่ะ นู่น
It's more like when you're
ดูน้องเอาจักรยานมานะคะ ขับมาจากบ้านน่าจะประมาณ 10 ไมล์ได้ เนี่ย คิดถึงตัวเองตอนเด็กๆ แล้วก็ตอนที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานวันละ 12 ไมล์ อันเนี้ยคือเราพยายามจะให้น้องลิฟเป็นนะคะ ก็คืออยากให้น้องมีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำนะดูแลตัวเองได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ
ที่นี่คือลานจอดรถของร้านเบียร์นะคะ เรากำลังกลับบ้านนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศของเมืองในดาวน์ทาวน์เวสต์พาล์มมาให้ดูนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะห่างจากบ้านเรา 15-20 นาทีด้วยกัน ใครที่ชอบอยู่ในเมืองนะคะ ก็มาอยู่ที่ดาวน์ทาวน์ได้เลยนะคะ บรรยากาศก็จะเหมือนกรุงเทพนะคะ มีคอนโดมิเนียมริมน้ำให้อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ถูกหน่อยก็ออกจากน้ำมานะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบอยู่ในเมืองนะคะ ก็ไปหาบ้านอยู่แบบเรา ตอนนี้เราพ้นเมืองมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นถนนมีต้นพาล์มอยู่ข้างทางสวยงามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและอยู่ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ